เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ ต่อยมวยดีกว่า
ครั้งแรกขอเต็มแรง
เฮ้ยแล้วแต่
ไป
พอใจพวกมึง
มึงอะพอใจ
ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
แต่คนเดียว
ใครวะ
คือ
15ใครเล็ก คือคลิปเนี้ยถ้าเกิดเคสขออะไรอ่ะพวกคุณต้องจัดให้นะโดยเฉพาะรูปอ่ะเพราะว่าเป็น first time in Korea ของคุณเคสเขา
เฮ้ยตู้เกมเหรอเล่นเกมทำไมเพราะอะไรอันนี้มันตุ๊กตาต่อยมวยดีกว่า
ต่อยมวยเอา ขอต่อยก่อน ขอต่อยก่อน ขอต่อยก่อน
อันเนี้ย natural อันเนี้ยบล็อก อันเนี้ยคือแบบ mission complete เดี๋ยว friend โอเคมึง
เฮ้ยจริงด้วย
ตรงนี้สวย
สวยเก๊กแอคเลย
รูปแล้ว
ได้แล้วตาคุณแล้ว
ให้เกสก่อนเกสมาเกาหลีครั้งแรก
โอเคครับเพื่อน
inner คืออะไร inner คืออะไรเฮ้ยเกส
ครึ่งตัวครึ่งตัวครึ่งตัว
เฮ้ยสาวมองสาวมองเฮ้ยสาวมองสาวมอง เร็ว เอาต่อยมวยปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ ต่อยมวยดีกว่า
แข่งปะล่ะ
เอาดิต้องแข่งดิ
เอาพลังปะล่ะ
ทำโทษทำโทษ
เอางี้ไหมเรามาเกาหลีแล้วแบบมีบทลงโทษเล็กน้อยไหม
มาชิวๆวอกๆไม่ได้เหรอ
อยากไหมล่ะอยากไหมล่ะ
ได้
กลัวแพ้กลัวแพ้ปะล่ะ
วัดเลยดีกว่า
อ่ะ
เอาไงไง
คิดให้ ต่อยถ้าเกิดไม่งั้นอเล็กได้เปรียบ
ยังไงวะ
เพราะว่าแรงเยอะสุด
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวอีตัวนี้ซ้อมมันก่อนด้วยซ้ำ
อ๋อเห็น insert ภาพ insert ภาพใน IG พี่บอย
ซ้อมมวย
รู้ว่าที่นี่จะมี
ไม่
มีเป้า
ต่อย5คนต่อยคนละ2รอบเอาคะแนนรวมกันใครคะแนนตรงกลางคนนั้นชนะก็ใครคะแนนที่3คนนั้นชนะ
โอเคได้
แต่ครั้งแรกขอเต็มแรงได้ปะครั้งแรกขอเต็มแรง
เฮ้ยแล้วแต่ มึงอยากโชว์พลังมึงอยากโชว์พลัง
มึงอยากต่อยเต็มแรง
อยากต่อยอยากรู้ไง
อยากก็แล้วแต่
แล้วแต่
ไม่งั้นต่อยที่มึงเลย
เอางี้แต่ว่าผมมีสิ่งที่คนชนะจะมีรางวัลให้ สนุกอันนี้คือที่สุดสนุกที่สุดแล้ว
ตรงกลางนะ
แล้วเราคนได้รางวัลจะรู้สึกดีใช่ป่ะ
รู้สึกดี
อะไร
มันแบบว่าเป็น Game of Thrones แต่ว่าอันนี้คือต้องบอกคุณผู้ดูว่าเราไม่มีใครรู้เลยนะ
มึงรู้เนี่ย
ผมรู้ไง
มันเตรียมมาไงเตรียมมาเหรอ
เพราะว่าผมเตรียมมาให้แล้ว
ถามดิ
ไม่เป็นตะข่าย
คนแรกของคุณเจมส์ตาแรกของคุณเจมส์
กติกาคือต้องยืนนิ่งๆหรือว่า
ไม่มี
อันนี้แล้วแต่
รอบแรกต่อยธรรมดารอบสองอ่ะ
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
เอาต่อยก่อนต่อยก่อนต่อย ต่อยก่อนต่อยก่อน5,987คนที่สองเจอครับดึงเลยครับ
ใคร
กู
เฮ้ยใครสกอร์เลยอ่ะ
ยอมเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อันไปเลย
มือมัจจุราช
มืออะไรนะมืออะไรนะ
มือมัจจุราช
ขอเป็นกับว่าเบ่งพลังแบบการยูกิการยูกิ
บัวไอไว้ดักก้อน
7 วิ
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหม
ต่อยเดี๋ยว ต่อยยังไงให้อันนี้กระแทกหน้ามึงอีก
6 4 2 7
6 4 2 7มันลุ้นมากเลยนะมากเลยนะ
โอ้โห อุ้ยไม่เท่าพี่เกตอ่ะพี่เกตอ่ะ
1 9 5 4
อุ้ยพี่เกตโหดว่ะ
รอบสองอ่ะปั่นจิ้งหรีดก่อนป่ะ
เออจริงต้องแบบ
กี่รอบกี่รอบ
เอากี่รอบ
20
10 พอ10 10
พอไปได้เลยไปได้เลยไปได้เลย
เจมส์ไปลุยลุย
คนที่สองคนที่สองใคร
ไป
10 วิ10 วิพี่10แล้ว10 วิ10 วิ10 วิ
สอง
เฮ้ยอุ้ยเอาไอ้นี่ไม่มีทางแล้วไม่มีทางแล้ว
ลืมไหม
ว่าต้องอยู่ตรงกลาง ว่าต้องอยู่ตรงกลาง นิดเดียวได้แล้วได้แล้วได้แล้วหวนเลยหวน
แหม่ save save
save
เฮียเฮีย เปิดมาเอง
ไปเลย
4 3 2 2
อุ้ยอันนี้แรงอันนี้แรง ไป1 2 3ขวาเต้ ซ้าย
เอามาประกาศคะแนนก่อนบวกไปเลยบวกอย่างนี้ไปเลย ใครวะ
คือต้องคือ15ใครสูงสุด15ใครสูงสุด
ไอ้เหี้ยเล็ก ไอ้เหี้ยเล็ก ไอ้เหี้ยเป๊กแพ้นิดเดียว
อาชูมือให้คนชนะก่อนดิชูมือก่อน
อยากเล่นกับใช้หัวใช่ป่ะ
ใช้หัว
คนที่แพ้คือต้องโดนแบบสะบัดข้อมือตบหน้าอย่างนี้ปุ๊บ
เนี่ย
แค่นี้แค่นี้
โอเค
โอเค
ที่หนึ่งตบที่ห้าที่สี่ตบที่สอง
เอาว่าที่หนึ่งตบที่ห้าที่สี่ตบที่สอง เอาแล้วดินะ
มงดิ
ทำอะไรมาเนี่ย
ไม่กล้า
เร็วเลย1,500
1,500
จริงจังจริงจัง
เร็ว
เฮ้ยอัพ
เร็ว
โอ้โห
ข้าน้อยของคารวะ
เอายัง
เฮ้ยแรง เฮ้ยแรง
โอ้ยผมแรงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สองแน่นอน
ที่สอง
ใครที่หนึ่งอยู่
เมื่อกี้เล็กเท่าไหร่
อเล็กที่หนึ่งอยู่
79
เฮ้ย
ไปเร็ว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 
เน้นฮา
ได้ได้ได้
เร็ว เร็ว
ที่สองที่สองที่สอง
ไอ้ที่สอง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เดินหาเดินหา
เฮ้ยเปิดบอลมาหน่อย
ไปได้อยู่ที่สี่ที่สี่ที่สี่
เดี๋ยวใครที่สองใครที่สอง
อ่ะให้บอสให้บอสให้บอส
ไอ้วิววิววิว
บอสบอส
แต่ว่าแบบเวลาเป๊กสั่งงานเยอะเอาหัวโขกหัวแม่งเลย
พี่เต็มที่เต็มแล้ว
พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
ได้เหรอวะ
สั่งงานเลยนะ
สี่สี่สาม สาม
มึงแกล้งน้อง
แล้วไอ้เจมส์
อ่ะมาบทลงโทษ
เอาที่อะไรก่อน เอาที่หนึ่ง
หนึ่งตกห้าก่อน
นี่ใครที่หนึ่งนะ
กู
นี่ใครที่หนึ่งนะ
กู
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะเจ็บ
จับให้
กูไม่แกล้งแต่กูจะให้แปะหนึ่งสองสาม
อุ้ยไม่แปะ
ไม่แปะเจ็บป่ะ
ขออีกทีไม่แปะไม่แปะ
ได้ได้
ได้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 
ไอ้เกสไม่ได้บอกมึงไอ้เกสไม่ได้บอกมึง
อ่ะ
ดีไป Game of Thrones กันใครชนะเมื่อกี้ได้ Game of Thrones
พี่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  เดี๋ยวเราให้รางวัลเลยดีกว่า เราให้รางวัลเลยคือคุณน่ะจะได้นั่งเก้าอี้แห่งชัยชนะ โดยที่เราสี่คนเนี่ยจะเป็นตัวต่อ แล้วเราจะเดินกันย่านท่ามกลางผู้คนจนประมาณสักบล็อกสองบล็อกอะไรเงี้ย
คนคือผู้ครองบัลลังก์
ไอคนที่อายคือมันนะ ไอคนที่อายคือมันนะ
พี่เอาเล็กขันหน้าพี่เอาเล็กขันหน้า
ไม่ได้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 
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ไหวจะบอกนะ
มึงดูทางเลยนะ
เล็ก
คนนะคน
เล็กทักทายผู้คนด้วยเล็กทักทายผู้คนด้วยโบกมือโบกมือเออ
พี่บอกว่าพี่เป็นแชมป์
แต่ไม่เป็นไรพี่
ทักทายคนทักทายคน
ใช่ เฮ้ยขอไปดูเสื้อตรงนู้นขอไปดูเสื้อตรงนู้นขอไปดูอยากดูหมวกอยากดูหมวกหมวกน่ารักหมวกน่ารัก1 2 1 2 3เราฮึบขึ้นหน่อย1 2 3ฮึบ
ลองหมวกลองหมวก
ไหนดูใส่สิ
ดูกระจกอย่าดูกระจกอย่าดูกระจก
อย่าดูกระจกอย่าดูกระจก
อย่าดูกระจกอย่าดูกระจก
พอใจพวกมึงยัง
มึงอะพอใจ
พอใจพวกมึงยัง
มึงอะพอใจ
พอใจพวกมึง
ยอกเลย
เป็นไรเป็นไร
ไหลยอกเลยไหลยอกเลย
พี่มุกเกี่ยวกับปลาให้ฟังหน่อยไหม คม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 เลยพี่ปลาคมคมขอหนึ่งมุกคมคมหนึ่งมุกปลา
นี่ยังฮา ปลาอะไรอยู่ใน Game of Thrones เมื่อกี้ ปลาอะไร
ปลาท่องโกะเพราะตัวติดกัน
ไม่ใช่
ปลาตะเพียนภูวสาร
ไม่ใช่ปลาอะไรรู้ไหม
ไม่ใช่ ปลาอะไร
ปลาล้ากูล้าไปหมดแล้วเนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ข้าวมันไก่
ผมไปซื้อข้าวมันไก่แล้วผมก็กลับบ้านมาใช่ไหมเปิดกล่องเสร็จปุ๊บไม่มีไก่สักชิ้นเลยผมโมโหมากผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านไก่ข้าวมันไก่ผมก็แบบว่าผมก็เลยชี้หน้าด่าเจ้าของร้านเลยด่าด่าด่าเสร็จปุ๊บ
เฮ้ยพี่ผมซื้อไปเนี่ยข้าวมันไก่ไม่มีไก่วะ
ใช่แล้วเจ้าของร้านก็ตะโกนกลับมาว่า
บอกว่า
เปิดผิดด้านเปิดผิดด้าน
แล้วพอมึงบอกว่าเอ้ยเปิดผิดด้านแล้วมึงอาจารย์นี่ปะ
ไม่ใช่อาจารย์
มึงนี่ไม่คมรู้ป่ะทำไมเกาหลีเขากินไก่กับเบียร์
ไม่รู้
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่อยากรู้ด้วย
เฮ้ยให้เขา
โทษ
ยังไงพี่ยังไง
รู้ป่ะทำไมเกาหลีเนี่ยกินไก่กับเบียร์
เพราะอะไรวะ
เหล้าหมด เหล้าหมด โอ้ยอย่างฮา เหล้าหมดคม
มันก็มีเรื่องนึงนะ
เฮ้ยเกี่ยวกับไก่เหรอ
ซาลาเปาเรื่องซาลาเปากลับมากลับบ้านเปิดปุ๊บอ้าวไม่เจอ
ไม่เจอซาลาเปา
ไม่เจอซาลาเปาจริงกะว่าจะไปด่าให้อายเลยเนี่ยซื้อซาลาเปา6ลูกไม่มีซาลาเปาลูก
ไม่มี
ได้ไงว่าไปซื้อร้านซาลาเปา
พอเปิดปุ๊บอ้าวบอกเฮียไม่มีเหมือนกันปุ๊บไม่มี
เฮียตกใจ
ตกใจติดอยู่บนฝากล่องติดอยู่บนฝากล่อง
โอ้โห ซาลาเปาเหนียวคือแป้งหนุบไก่เมื่อไหร่จะมาวะ ไม่ทัน ชั้น3อยู่ชั้น3อันนี้โอ้
โหหอมหน้าผากด้วยหอมไอ้เป๊ะ หอมหน้าผากแบบ ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเรียกกินเสร็จได้เปล่า
ถ้าเกิดว่าเราจะขอเรียกเช็คบิลอ่ะภาษาเกาหลีว่าไง
โชกิโอ
แปลว่าอะไร
น้องครับ ภาษาจีนคืออะไรเรียก
เชียวเออร์เชียวเออร์
ไอ้ พอกินเสร็จแล้วเช็คบิล
ดูหนังต้องกด
ได้บิลมาแล้วค่ะได้บิลมาแล้วค่ะ ให้ทายตัวเลขหลักพันต้องตรงคนที่ตรงไม่ต้องจ่ายเงินมื้อนี้ตัวเดียวนะ
ก็มีคนถูก
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำเลขห้ามซ้ำ
เป๊กบอกฉันไม่ต้องจ่ายตังค์นะฉันไม่ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
แต่คนเดียวไงคนเดียวไม่ต้องจ่ายตังค์นะก็คือกูไง7
ผม8ครับ
4
5 0
มีใครถูกไหมก่อนหลักพันนะ
หลักพันนะ
ไม่มี
ไม่มีคน
ถูก
รอดตัวรอดตัว
อ่ะมันเหลืออะไรเหลืออะไรไงนี่ทำไง
อันนี้มันก็จะเหลือ5เลขเหมือนเดิมเหลือ5ตัวที่ไม่ได้ทาย
ตัวไง
อะไรบ้าง
1 2 3 6 9
มา
น้อยออก
กูได้
กูเลือกก่อน
อ่ะ
9
2
โอเค
1 3 6 9 1 3 6 9
6เร็วน้อยไปยิงไปยิงฉุบไปยิงไปยิง
แค่นี้ก็ลุ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ลุ้นแล้ว
ยากเรา
เอาผมสุดท้ายเหรอ
ใช่สุดท้ายดิ
เฮ้ยแน่มันเป็นดวง
1 3 9
ผมเอา9
กู1แน่นอนแน่นอนใจไม่ได้
เดี๋ยวเราเอาคนผิดออกก่อนเลย
ได้
ใครออกก่อน
1
1ออกก่อน
ไทย
1ออกก่อน
ไทย
กู1แน่นอนแน่นอน
เตรียมเงินเลยค่ะเตรียมเงิน
เตรียมตังค์เตรียมตังค์
พี่เกตออก
พี่เกต
6 3 9 กว่า 3 6 3 9
3 9
เฮ้ย
กูว่า3
เอาออกคนหนึ่งก่อน
เอาออก
แล้วเหรอ
เฮ้ยยังไงวะเนี่ย
อ้าวเฮ้ย forever
พี่อะไรนะ
6
9
เฮ้ย
9เลขอะไรครับ
จะมีโควต้าในการกินขนม
สรุปว่า
เลข6โควต้าอะไรเกี่ยวอะไรคนครับเนี่ยโควต้าอะไรเกี่ยวอะไรคนครับเนี่ย
เอายอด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 
ว่ามื้อนี้เฉียดหมื่น
เฉียดหมื่น
ไม่เท่าไหร่
บาท
โอ้ทันโทษคุยกับใครอยู่โอ้ทันโทษคุยกับใครอยู่
อ๋อพี่เล็กเลี้ยงหมดเลย
เฮ้ยเข้าใจ
ต้องพานางฟ้าพยากรณ์มาด้วย
มีเกียรติ
ค่ำคืนนี้มาเจอกันลุย